สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเรา มาดูเหรียญหลวงพ่อหมุนนะครับยสโรนะวัดเขาแดงตะวันออกนะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองจำปานะครับ ในส่วนเหรียญของหลวงพ่อหมุนรุ่นแรกนะครับแม่พิมพ์ นะจะมีการสร้าง ปั๊มเป็นสองหน้านะครับ หน้าที่หนึ่งนะก็จะเป็นหลวงพ่อหมุนยสโรนี่ท่านนั่งสมาธิ นะครับ นั่งสมาธินะอยู่บนฐาน ด้านล่างเนี่ยมีตัวยันบาลี นะสี่ตัวด้านล่าง สุดตรงนี้เขียนว่า พัทลุง สองห้าหนึ่งหก ด้านข้างนะครับเขียนว่าหลวงพ่อหมุน ยสโรวัดเขาแดง นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลัง นี่ บริเวณด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อหมุนจะเป็นยันดาว นะครับเป็นลักษณะเหมือนรูปดาว นะ ก็จะเป็นลักษณะของยันบาลีนี่ เรียงรายกันนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญหลวงพ่อหมุนนะครับคือความคมชัดเหรียญนี้เป็นเนื้อกระไหลทองจำปานะครับ เดี๋ยวมาดูธรรมชาตินะครับของเหรียญหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงกัน นะซึ่งเป็นเหรียญที่ สร้างได้มีมิติที่คมชัดนะครับ การปั๊มลักษณะการปั๊มนี่ปั๊มคมชัดเป็นมิติ นะลงไปนะครับ นะมีพวกเส้นเสี้ยนพวกนี้บริเวณใต้ฐาน พวกนี้เป็นลักษณะคมๆนะครับ นะตัวแกะหนังสือ นะตัวแกะหนังสือ นะตรงบริเวณพอผ่านนะมีเนื้อเกิน นะครับนี่ เส้นเสี้ยนวิ่งวิ่งพวกนี้นะครับคมๆพวกนี้เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญในการ พิจารณาเหรียญหลวงพ่อหมุน วัดเขาแดงนะครับเดี๋ยวมาดู ส่องดูหน้าเหรียญกันนะครับว่าเอกลักษณ์ความคมชัดของตัวเหรียญ ของหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือ ลักษณะหน้าตานะครับ มีเม็ดตานะเส้นเนื้อเกิน เส้น ไอมีเม็ดตานะครับเส้นรัศมี นะครับ บริเวณรอบๆข้างหูนะครับคมๆชัดๆคมๆนะครับ นี่ ชัดๆคมๆด้านข้างนะครับด้านข้างตรงตัวหนังสือ นี่ตะแคงดูนี่จะเห็น นะพวก เส้นรัศมีตัวการแกะตัวหนังสือนะครับตรงบริเวณไม้เอกนะมีเส้นแตกนะลงมา นี่ตรง พอพาน ข้างๆแขนนี่ นะแตกเป็นเส้นๆเล็กๆนะครับเป็นเส้นเสี้ยนเล็กๆเห็นเด่นชัดนะครับ เดี๋ยวดูตรงบริเวณตัวยันนะครับ นี่ตรงบริเวณตัวยันนะเป็นเส้นเส้นเส้นนะวิ่ง ยาวๆมาเลยนะครับ ตัวที่สองนี่คือมีการแกะเส้นเนี่ย คือทะลุ ขึ้นไป นี่เดี๋ยวตะแคงดูใต้ฐานนะมีการตัดเนื้อเกินอยู่นะครับ นี่จับเหรียญพลิกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มีเส้นเนื้อเกินอยู่ เป็นรอยตัดนะครับเป็นรอยตัด นะสำคัญนะครับตรงนี้ใต้ฐานเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดู ตรงบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ นะเป็นตำหนิในในในแม่พิมพ์ตัวตัดนะครับ เดี๋ยวพลิกดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังกัน นี่พวกเส้นรัศมีนะคมๆนะครับ วิ่งทั้งเหรียญวิ่งทั้งเหรียญนะครับวิ่ง ทั้งเหรียญเป็นเอกลักษณ์นะการแกะยันนะเกินนะ นี่บริเวณตรงด้านข้างนะเป็นลักษณะการแกะตัวยันเกิน นี่ เกินเกินล้นล้นนะครับข้างๆเป็น เส้นรัศมีนี่คมๆเป็นเส้นเสี้ยนคมๆทั้งเหรียญ นะครับ นี่ด้านข้างนะครับลักษณะของการตัดปิ้น นี่การตัดนะปิ้นตั้งขึ้นมาเลยนะครับ ขอบเหรียญ บริเวณขอบเหรียญนี่คือเป็นเป็นเส้น เล็กๆๆๆๆนะเป็นเส้นรัศมี นะหูเหรียญนะครับดูนะครับปิ้นตั้ง นะตัดปิ้นตั้งชันออกมาเลยนะครับ นี่ นะปิ้นตั้ง ขอบด้านในนี้เป็นสัน เป็นสัน นะเป็นขอบ นะ นี่ตัวด้านข้างตัวนี้นะครับ นะครับคือเรายกเหรียญขึ้นมานี่เราก็จะเห็นลักษณะการตัด นะเป็นนะเส้นปิ้น นี่ ให้เห็นเด่นชัดนะครับนี่ดูด้านข้างด้านข้างการตัดนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการ ตัดหักนะครับ เป็นทรายๆนะครับตัดลงไปแล้วหัก นี่ เป็นทรายๆนะครับลงไปนิดนึงแล้วก็หักเลย ทั้งสองข้างนะครับสองข้างตรงด้านท้ายนะครับ ก็คือลักษณะของการตัดหัก ตัดหักอย่างนี้เลยนะครับ รอบๆเหรียญ ส่องดูที่หูกันนะครับ นี่หูเหรียญปิ้นตั้งอย่างนี้เลย นี่ครับนะเป็นสันขึ้นมา ความคมชัดนะในตัว อักษรต่างๆพวกนี้ นะครับเป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาเช่าหาเหรียญหลวงพ่อหมุนในแห่งวัดเขาแดง ตะวันออกนะครับ นะเมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับก็ นะพิจารณาความเรียบตึงนะครับบริเวณนะตัวข้างเหรียญ นะร่องรอยความเครียดพวกนี้ นะตรงบริเวณใต้ฐาน นี่ตรงบริเวณใต้ฐาน พวกนี้เป็นเส้นวิ่งยาวๆมานะครับ เส้นวิ่งยาวๆมาจากนี่ขอบเหรียญด้านนี้นะวิ่งมาจนชนด้านนี้ นะครับ นี่ใต้ฐาน ตรงนี้นะมีตัวตัดนะครับ นี่ ตรงบริเวณข้างๆเล่นไม่ยากนะครับสำหรับเหรียญพ่อหมุนวัดเขาแดง ตะวันออก นะครับ แล้วก็ ทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับเหรียญพ่อหมุนนะครับยสโรนะแห่งวัดเขาแดงตะวันออกนะครับรุ่นแรก ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบหก หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ